ถุงเท้ากูเปียกน้ำแล้วมันชื้นคันเข่าไปหมดแล้ว
มันไม่ใช้ซีมาอีกวางหรือใช้ซีเมนต์ก็ได้โบกให้มันเป็นปูนไปเลย
กูดูข้างหลังนี่ใครมายืนอยู่กับมึงไม่รู้น่ะ
ใช่อ่ะเฮ้ยมีคนยืนอยู่ในน้ำเฮ้ยมีคนยืนอยู่ในน้ำเฮ้ยกลัว
อุ้ย
ผี
ผีพาย หัวหน้าเมื่อไหร่เราจะได้ไป ห้องลับที่ผมบอกผมมีกุญแจครับอยู่ที่กระเป๋ากางเกงข้างขวาเผื่อผมตายแล้วจงหยิบไปแล้วก็ไปในที่ที่ผมต้องการไปกันเลยดีกว่าทุ่งยา บา เล อันนี้คือเมล็ดกาแฟอาราบิก้าที่ปลูกบนเทือกเขาภูเขาไฟเท่านั้น
แล้วมันเป็นพลปืนใหญ่เหรอ
กูเป็นพลปืนใหญ่ที่พกกุญแจมาด้วยคือเราต้องผ่านหมู่บ้านทุกหมู่บ้านตรงไปที่นั้นแล้วก็ไขกุญแจแล้วเข้าไปดูความลับของรัฐบาลกัน
วิ่งตามมาครับผู้พัน
ขออนุญาตให้ผู้พันวิ่งตามมา
เอ้ยเอ้ย
โอ้มีคนยิงผู้พันมีคนยิงผู้พันขอย้ำ
ไอ้นัทปกป้องท่านผู้พันปกป้องผู้พัน
บอกว่าผู้พันยิงชีพ
กลับไปกลับไป
รับทราบครับผมจ่าจ้อยวิ่งดิมึงยืนรอไอ้ลอมยิงมึงเหรอไป
อะไรวะ
ไอ้ปอผู้พันกูจะไปที่นั่นจริงๆนั่นน่ะ
ไปยังไงอะ
ขี่มอไซค์ไปไง ขอไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมารับใหม่
โอเค
เสิร์ฟเองทิ้งผู้พันดีกว่า
ไม่ได้ทิ้งแต่เราไปดูลาดราวให้ก่อนผู้พันจะได้ปลอดภัย
กูอยากเกษียณกูขอลาออก
มึงรู้ป่าวว่าถ้าลาออกมึงจะโดนยิง ที่กระบาลน่ะ
โอ้ย เออ
ต้องเท่ก่อนต้องเท่ก่อน
ถึงที่หมายยัง
ใกล้ถึงแล้วครับผมพลทหารจ้อย
เออ
อุ้ยอย่างเท่อย่างพลทหารจ้อยเป้าหมายอยู่แค่ข้างหน้าแล้ว ว้าว เป้าหมายอยู่แค่ข้างหน้าแล้วปอที่เก็บอาวุธลับของซัดดัม วู้ อุ้ยที่เก็บสมบัติลับเอ้ยมึงหยิบอะไรมาหยิบอะไรมาขอดูด้วยดิ
โอ้ยเหี้ยสามารถทุบเพื่อนได้เลยแบบตายตายปุ๊บก็ไปทุบได้เลยเหี้ยเป็นหมอ
อันนี้ไอ้ตุ้งติ้ง
ไม่ใช่ผู้พันเลยนะ
โอ้รวยขิงนี่
ไปฆ่าไอ้คิงคิงขัดคำสั่งผู้พันมันทำให้ผู้พันถึงแก่ความตายไอ้ปอมึงได้ขึ้นมาเป็นผู้พันแล้วตอนเนี้ยนำทัพไปฆ่าไอ้คิงไหม
โอ้ย ไอ้ที่มึงจะขับต่อมึงจอดกลางทางไอ้
ก็
เอาไงครับท่าน
มันไม่ได้ทุบเพื่อน
ฆ่าไอ้คิงไหม
ฆ่าจริงกลับไปกินก็สาธารณะแล้ว
กูอยู่สวรรค์แล้วไอ้ปอ PTSD PTSD เอ้ยดูไอ้คิงดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราไปฆ่าพวกมันพวกมันขัดขวางภารกิจเราไอ้ปอภารกิจเราคือฆ่าไอ้คิงแต่ว่าพวกมันฆ่าไอ้คิงซะก่อน
แล้วไปแบบเงียบๆไปนะเหี้ย
หยองช่วยอ่ะจังมาถังผู้ถ่ายเสียหาเฮ้ยมันอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขบวนขบวนขบวน
อะไรวะ ที่เกาะซัมดื้อมันมีอะไรที่ทำให้คิงนั้นต้องอยากไปไอ้ปอวางอภิจีลงก่อนปอใจเย็น ปอใจเย็น
ถุงเท้ากูเปียกน้ำแล้วมันชื้นคันเข่าไปหมดแล้ว
มันไม่ใช้ซีมาไอ้กวางหรือใช้ซีเมนต์ก็ได้โบกให้มันเป็นปูนไปเลยหันไปคุยกับไอ้กวางด้วยไอ้กวางเหงา
กูรักสันโดษกู intro MBTI หายาก
ไอ้นั่นไปอยู่ใต้สะพานไหมเนี่ย
introvert อะ
ไปไปไปเฮ้ยมันมีคนวิ่งอยู่ตรงสะพานอ่ะเห็นปะ
ไม่เห็นอะ
จอดไหนอะ
เฮ้ยไปยิงไอ้นั่นไปมีคนยิงมีคนยิง
มันยิงเรามันยิงเรา
โอ้
อุ้ย
โอ๊ะ
ยโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ปอ
อุ้ย
อยู่ไหนอะไอปอใจเย็น
เรือกูติดตอร์ปิโดเหรอ
เฮ้ยเฮียมันยิงแต่ว่าเอ้ยมันอยู่นู่น
เรือเราติดตอร์ปิโดยามาโต้
ปอยิงไม่โดนเลย
เรือติดตอร์ปิโด
แผนนี้ไม่ดีแผนนี้ไม่ดีแล้วไปที่อื่นไป
อุ้ย
อุ้ย
ที่อื่นว้า
อุ้ย
ไอ้ปอไม่รอดแล้วไอ้ปอไม่รอดแล้วไอ้กวางไม่รอดแล้วอุ้ยไอ้คิงก็ไม่รอดแล้ว
กูดูข้างหลังดิใครมายืนอยู่กับมึงไม่รู้น่ะ
ใช่เหรอเฮ้ยมีคนยืนอยู่ในน้ำเฮ้ยมีคนยืนอยู่ในน้ำเฮ้ย
อุ้ย
ผ
กลัวีผีพายไอ้ปอเราโดนผีพายมึงได้ไหว้เปล่า
ฮะ
มึงได้ไหว้หรือเปล่าไอ้ปอผีพายอย่าผีพาย
วัด
ผีพายไอ้คิง มึงไม่ไหว้ มึงไม่ไหว้อ้าวกูจมน้ำ
จมน้ำต่อ
กูลงไปสู่
ความมุ่งมาเอาใจพ้น
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยใครบอกว่ามึงไม่ได้ไปลอยกระทงไงไอ้สัตว์
เออใครไม่ยอมไปลอยกระทงอะ